สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับผมครับโจ้เปรมศักดิ์พิมพนิษฐ์แล้วก็รายการ CarOnline Radio ทางช่องทาง YouTube ครับ วันนี้มาอยู่ที่สนามช้าง International Circuit ที่บุรีรัมย์นะครับ กับกิจกรรมครั้งแรกของปีกับ Mercedes-Benz Driving Event สองพันยี่สิบสาม ครับ โดยไฮไลท์ที่อยู่ข้างหลังผมก็คือตัว อี คิว เอส ห้าร้อย แล้วก็ เอส แอล สี่สิบสาม นะครับ เดี๋ยวเราจะได้ไปลองกัน แล้วก็จะมีรถรุ่นอื่นๆของ Mercedes-Benz เรียกได้ว่าเกือบครบ line up ทั้งหมดที่มีจำหน่ายอยู่ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวจะไปดูกันครับว่ากิจกรรม Driving Event ปีนี้มีอะไรยังไงบ้างตามผมมาเลยครับ อันนี้เป็น station แรกที่ผมได้มาลองครับ เป็น station Motorkhana ก็จะเหมือนกับขับ แบบ gymkhana ผสมกับ slalom นะฮะจะรวมกันแล้วก็เป็นแบบ ง่ายๆ ไม่เหมือนกับ gymkhana จ๋านะ ก็ลายดูค่อนข้างง่าย รถที่จะมีใช้นะครับ ก็จะเป็นทั้งตัว C Class E Class รวมไปถึงรถที่ขับนะครับ เป็นตัว A Class ที่ใช้จับเวลานะครับ แล้วก็มีตัว จี แอล เอ จี แอล ซี อะไรอย่างนี้มีมาครบเลยนะครับ ขับแต่ละรอบจะไม่เหมือนกันเพราะว่า feel รถมันเปลี่ยนไปนะครับจับอาการอะไรต่างๆ นี่ก็เป็น exercise อันแรกนะครับฟื้นความฟื้นความจำนิดนึงนะครับ ว่าจะขับอะไรยังไง นี่ นี่ก็ขับโชว์อีกรอบหนึ่งนะครับ เวลาที่ ครูอันขับโชว์นะครับ เมื่อกี้ประมาณ สิบแปด นิดๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่เร็วทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราไปดู station อื่นๆกันครับว่ามีอะไรกันต่อครับ station ที่สองนะครับของเอ่อ Mercedes-Benz Driving Event นะครับ อันนี้ก็คือสถานี Cornering นะครับ ซึ่งจะมีรถตัว อี คิว เอส นะครับที่เป็นไฮไลท์นะครับ แล้วก็ตัว เอส แอล สี่สิบสาม นะครับ โดยแต่ละคันเนี่ย feeling ในการขับก็แตกต่างกันนะ อันนี้ก็สุดในเรื่องของการควบคุมพวงมาลัยการใช้คันเร่งการใช้เบรกนะ ซึ่งตรงพวกนี้เนี่ยจะมี guideline อยู่แล้วนะครับ ว่าเราควรจะทำอะไรแล้วก็จะมีinstructor คอยวอบอกนะครับ ความเร็วไม่ได้ก้มมองเลย แต่คิดว่ามีทะลุเกือบ สองร้อย ในบางช่วงในช่วงทางตรงด้วยนะครับ อันนี้ feeling ที่ชอบนะ อยากแก้อาการเยอะๆไป อี คิว เอส เลยครับ อี คิว เอส ห้าร้อย มันจะสไลด์ออกแล้วก็เบรกค่อนข้างจะลึกนะอันนี้นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งมันจะดื้อๆหน่อยก็คือตัว จี แอล อี นะ feeling ก็จะไม่เหมือนกัน แต่ถ้าเกิดขับแบบง่ายๆ สบายๆ เหลี่ยงเลี้ยงเหลี่ยงเลี้ยงนะกลายเป็น เอส แอล สี่สิบสาม นะหักยังไงก็เข้าเพราะ grip เขาดีมากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ช่วงเช้าอีก station หนึ่งนะครับ จะปิดช่วงเช้า แล้วเราจะไปดูกันต่อว่าช่วงบ่ายเราจะทำอะไรกันต่อครับผม station สุดท้ายในช่วงเช้าครับเป็นทดสอบในเรื่องของระบบเบรกนะครับไม่ว่าจะเป็น เอ บี เอส แล้วก็รวมไปถึง อี เอส พี ด้วยนะครับเบรก เอ บี เอส เนี่ยก็คือจะลองแบบช่วงที่เข้ามาจากตรง pylon เนี่ยตรงๆ ใช้ความเร็ว ร้อย แล้วเบรกเพื่อไม่ให้ทะลุตัว pylon สุดท้ายนะครับ ส่วนแบบฝึกหัดที่สองครับ ทดลองระบบ อี เอส พี ก็คือขับมาด้วยความเร็วเท่าเดิมครับ ร้อย แล้วก็จะมีให้เบรกพร้อมกับหักหลบ อันนี้ต้องใช้ทักษะในการควบคุมรถของผู้ขับขี่เอง แล้วก็รวมไปถึง feeling ในการขับนะครับ ในเรื่องของรถที่เป็น เอส ยู วี กับเป็นซีดาน feeling การเบรกการถ่ายเทน้ำหนักจะไม่เหมือนกัน อันนี้ก็ต้องอาศัยประสบการณ์ในการขับขี่ด้วยเหมือนกันครับ เป็นอันจบสิ้นนะครับสำหรับกิจกรรมครั้งนี้ครับ Mercedes-Benz Driving Event นะครับปี สองพันยี่สิบสาม นะครับก็ instructor ก็จะมาแจกประกาศนียบัตรครับเปรมศักดิ์มนต์ศักดิ์เงียงนครับนะครับก็เดี๋ยวรอนะสงสัยจะได้คนสุดท้ายแล้วแหละ ทางนี้ครับนี่ได้แล้ว นี่นี่นี่นะครับก็ได้มาลองรถอย่างที่เป็นไฮไลท์ก็คือตัว เอส แอล สี่สิบสาม นะครับก็ถือว่าเป็นตัวรถสปอร์ต Top of the Line ของทาง Mercedes-Benz ในปีนี้นะครับแล้วก็เป็นครั้งแรกที่ได้ลองขับ อี คิว เอส นะซึ่ง feeling สองคันนี้แตกต่างกันแบบสิ้นเชิงนะครับ อี คิว เอส เนี่ยถ้าทางตรงเนี่ยบี้ได้เต็มที่เลยแต่พอเข้าโค้งปุ๊บรถหนักก็จะมีการสไลด์ออกนะครับตรงนี้ส่วน เอส แอล นี่ grip ดีมากครับขับยังไงมันก็ยังเกาะอยู่นะครับก็ถือว่าเป็นอีกครั้งหนึ่งครับที่ได้มาร่วมกิจกรรมกับทาง Mercedes-Benz นะครับถือว่าประทับใจในครั้งนี้กับวันนี้ผมก็ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ